สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับผมเพชรทวีชัยไฟเตอร์มวยไทยครับ
โอ้โห เป็นไงบ้างครับไฟต์นี้
ก็ยังไม่ค่อยเต็มครับ
ทำไมอ่ะ มันเป็นอะไร
ก็ปลายยกสี่ยังแผ่วๆอยู่ครับ
อืม แล้วคู่ชกเรามาเป็นไงบ้างครับ
ก็แข็งแรงอยู่ครับ
แข็งแรงแต่เราก็ใหญ่กว่าเนอะ
ครับ
เอาอยู่เลยใช่ไหมครับ อืม ชนะมากี่ไฟต์ติดแล้วครับเนี่ย
ไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่สามครับ
ไฟต์ที่สาม โอ้โห อนาคตวางไว้ยังไงบ้างเอ่ย
ก็อยากชิงแชมป์ครับ
อยากชิงแชมป์
ครับ
มีอยากเจอใครเป็นพิเศษไหมครับ
ก็วันที่สิบห้านี่เจอกับฉลามชลครับ
อืม เจอฉลามชล สามารถพยัคฆ์อรุณเหรอครับ
ครับ
โอ้โห เป็นไงบ้างครับ แล้วเรามั่นใจไหม
ก็มั่นใจอยู่ครับ
มั่นใจ แต่น้องก็เก่งเนาะ ชกในพิกัดเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าครับ
ร้อยห้า อืม วันนี้ทำสำเร็จแล้วอยากขอบคุณใครบ้างครับ
ขอบคุณที่บ้านครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ วันนี้ผมทำได้แล้วครับขอบคุณครับ
ฝากถึง เอฟ ซี แฟนมวยเราหน่อยครับ
ไฟต์หน้าผมฝาก เอฟ ซี ด้วยครับเชียร์ผมไฟ วันที่สิบห้านี้ครับ ผมจะทำให้เต็มที่ครับขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณครับ